เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ 3M เหมือนเดิมนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เคลือบเงารถนะครับ สูตร เงางามนะครับ เป็นสูตรน้ำนะ มันจะมีทั้งสูตรครีม สูตรน้ำ สูตร อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ทุกคนสามารถ ซื้อได้แบบไม่ต้องคิดมากนะ แต่สูตรน้ำเนี่ย มันจะ เงาน้อยกว่าสูตรเนื้อครีมหน่อยนะครับ แต่ว่า มันใช้ง่ายกว่าครับ อย่างมอไซค์เนี่ยซอกมันจะเยอะ ถ้าเราใช้เป็นสูตรครีมอะ ครีมมันจะฝังเข้าไปตรงนั้นตรงนี้นะครับทำให้เราทำความสะอาดยากนะครับ พอเราเช็ดคานูบ้าออกไม่หมด มันก็จะเป็นเหลืองๆนะครับ มันจะทำให้ชุดสีเหลือง ชุดสีเสียได้นะครับ ถ้าเช็ดไม่หมด ไอเงามันเงากว่าครับ แต่ว่า มันก็ใช้ลำบากเหมือนกัน เพราะว่าเช็ดลงไปปุ๊บก็ต้องเช็ดออกนะครับวุ่นวายยุ่งยาก ก็ตัวนี้อาจจะต้อง ทำสัก 3-4 ครั้งถึงจะเท่าแบบเนื้อครีมทีนึงนะครับ คือ 3M ก็มีเป็นเนื้อครีมนะครับ กระปุกละ600อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 500-600 ก็ดีแล้วตัวนั้นนะผมเคยใช้อยู่นะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ แต่ตัวเนี้ยอาจจะต้อง เช็ดหลายรอบหน่อยนะครับ เพื่อให้มันสร้างเนื้อฟิล์มนะครับ ขึ้นมาให้มันเงานะ แต่เนื้อฟิล์มมันจะบางกว่า ก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวผม ลอง เช็ดให้ดูนะครับ ว่ามันจะเงาขึ้นกว่าเดิมไหมเดี๋ยวดูกันครับ พอเราแกะซองออกนะครับ ก่อนจะใช้ก็ต้องดึงตรงนี้ออกนี่เห็นปะ ดึงออก มันกันแบบกันไอ้นี่มันพับลงไปนะ ก็ไม่ยากนะ ฉีกเข้าไปเลย ฉีกเข้าไปเลย จริงๆน้ำยาพวกนี้ผมก็สะสมเป็นนะ แต่ว่าสะสมมาแล้วมันก็ไม่คุ้มไงใช้ไม่หมด นะพยายามอย่าเอามุมเช็ดนะครับ เอา จริงๆมันต้องพับแหละแต่ผมขี้เกียจ จริงต้องพับผ้าแหละ โอ้มันก็ใสอยู่นะนี่คือลงรอบเดียวเอง นะครับ ตรงนี้ยังไม่ลง ตรงนี้ลงแล้ว โอเค ดู ปึ๊บ มันก็เป็นน้ำผสมพวกแว็กนะครับ ลดการเกาะของฝุ่นนะครับ แล้วก็ทำให้เงา นะครับ ประมาณนั้น มันก็เงาอยู่นะ ไม่รู้ดิ ผมว่ามันก็เงาดี เดี๋ยวผมลองขยับขึ้นมาฉีดข้างบน นะ ตรงนี้ ลมก็พัดจ้าง ตรงนี้ นะ ก็เงาอยู่นะ เงาเลยแหละ ก็เงาอยู่ มันอยู่ที่สีเดิมรถด้วยถ้าสีเดิมรถมันดีเช็ดอะไรมันก็เงาทั้งนั้นนะ แต่อันนี้เขาก็มีคุณภาพไง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับราคามันไม่ได้แพงแล้วก็ ใช้ง่ายดีถ้าเป็นเนื้อครีมโอ้โหขัดลำบากครับรถซอกมันเยอะอย่างเงี้ยมันจะเป็นซอกติดนู่นติดตรงนั้นติดตรงนี้นะครับ พวกแว็กผมเหลือเยอะมากที่เป็นเนื้อครีมแต่ว่าสูตรน้ำนี่หมดบ่อยนะ ก็ประมาณนี้ครับลอง ไปซื้อใช้กันดูนะผมไม่ได้ค่าโฆษณานะผมซื้อมาใช้ประจำอยู่แล้วใช้เองนะครับ ราคามันก็ไม่ได้แพงนะเช็ดบ่อย ได้แบบตามใจชอบเลยนะครับนี่ก็เช็ดไป2รอบนะก็ประมาณนี้นะ รอบก็ประมาณก็ ง่ายได้อยู่นะ คืออยากได้เงากว่านี้ก็เช็ดเพิ่มไปอีกหลายๆรอบนะมันก็จะเงาขึ้นนะครับก็แล้วแต่ความขยัน